ผมจะรีบไปก็คือผมเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็แซงขึ้น แซงไปครึ่งคันมันเลี้ยว เลี้ยวขวาตัดหน้าเข้าโรงงาน
อือหือ
ผมเบรกไม่ทันผมชน มันก็ลงมาช่วยแต่ว่าไปถึง โรงพยาบาลปุ๊บมันเขาก็แยกไปทางโรงพักเขาก็ไปบอกว่าเขาไม่ผิด
อืม
เขาเขาไม่รับผิดชอบ มันคำว่าอุปสรรคมันก็มีคือว่าเนี่ยผม ตรงนี้แหละครับ ตรงขาผมเนี่ย มันมัน จะไปไหนก็ลำบากไหมจะผมอยากเข้าไปขายแต่ผมไม่ขายตรงไหนที่มีคนเยอะผมเข้าไปขาย
อืมแต่เราเดินไม่ได้
เราเดินไม่ได้แค่นั้นเอง สวัสดีครับเฉาก๊วยไหมครับ ใช่ครับสวัสดีครับเฉาก๊วยไหมครับขอบคุณมากครับ ครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับ คิดว่าต้องหาอะไรทำสักอย่าง ถ้าไม่ทำเรามาอยู่อย่างนี้ก็จะเป็นภาระกับพี่น้องครอบครอบครัวคือพ่อแม่พี่น้อง